ฉันอยากหย่า
เฮ้ยเพิ่งแต่งงานกับเขาไปสองเดือนเองนะ
เขาเป็นไบเซ็กชวลอะ
แกแต่งงานแล้วนะไอซ์จะให้มันตามมาวุ่นวายอะไรที่บ้านอีก
ขอเวลาให้หมวยนะไอซ์
อดทนให้แม่หน่อยนะแม่สัญญาจะตอบแทนหมวยอย่างคุ้มค่าจริงถ้าหมวยมีหลานให้แม่แม่จะกำจัดผู้ชายคนนั้นให้เอง
เราไปหย่ากันนะ
เพราะแกเรื่องถึงวุ่นวายขนาดนี้
สวยมากเลย ยินดีด้วยค่ะ
เป็นวันที่แม่มีความสุขมากเลยที่เห็นลูกเป็นฝั่งเป็นฝา
ขอบคุณนะครับแม่ แล้วก็ต้องขอบคุณมาเด็กกับกิจด้วย
รีบมีหลานให้แม่ไวๆนะ
ยังไงก็ขอให้เพื่อนมีความสุขมากนะจ๊ะ
ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ
มาเดือ ฉันอยากหย่ากับไอซ์ว่ะ
ฮะ
ฉันอยากหย่า อยากเลิกกับเขา
นี่แกจะบ้าเหรอเพิ่งแต่งงานกับเขาไปสองเดือนเองนะ
ฉันพูดจริงๆนะ
นี่มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอซ์เขามีแฟนอยู่แล้วอะ ตอนนี้เขาก็ยังคบกันอยู่ ทุกอย่างเขาปิดบังฉันหมดเลยอะ
ฉันไม่เคยเอะใจเรื่องนี้มาก่อนเลย ว่าไอเขาจะมีความลับกับฉัน
ปีใหม่เขาคิดอะไรอยู่อ่ะไอ้ก็รู้ไม่ใช่หรอ
ไอไม่รู้ แต่มันไม่มีอะไรไง
จนเริ่มมาสงสัย ว่าเขาปิดบังเรื่องนี้กับเพื่อนของเขาเอาไว้
สวัสดีกิต คุยอะไรกันอยู่อะ
อ๋อ คุยเรื่องงานอ่ะ
ตอนนั้นฉันเห็นท่าทางของสองคนนี้ ก็คิดไว้แล้วว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ
เอ้ย งั้นขอตัวก่อนนะบ๊ายบายหมวย
เออ ไปเจอกันไหม
เมื่อกี้ทะเลาะอะไรกันอะมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
อ๋อ เรื่องงานอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก
ฉันก็สัมผัสได้ว่า บางทีกิจอาจจะ
กิจมันก็รู้ทั้งรู้นะว่าเพื่อนมันเลวแค่ไหนก็ยังช่วยกันปกปิดอยู่
ไม่ใช่แบบนั้นแก
ฉันเข้าใจแกนะฉันรู้ว่าแกคิดยังไงและแกจะยอมแพ้ง่ายๆหรอมันมีแล้วก็ให้มันเลิกสิถ้ามันไม่ยอมก็ฟ้องไปเลยเพราะว่าแกก็จดทะเบียนแล้วจะไปกลัวอะไรล่ะ
แต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะสิ
ตอนนั้นฉันก็คิดแบบแกแหละ แต่ความจริงมันพีคกว่านั้น
แกแต่งงานแล้วนะไอซ์จะให้มันตามมาวุ่นวายอะไรที่บ้านอีก
แต่ไอ้ขอไว้แล้วนะครับแม่ เรื่องกิจไอ้ก็ยอมให้แม่แล้วไง
เมื่อไหร่แกจะตัดขาดกันมาสักที ทุกวันนี้ฉันนอนไม่หลับ ก็เพราะลูกฉันไปชอบกับผู้ชายนี่แหละ แกทำอะไรอ่ะนึกถึงใจฉันบ้างสิ
แม่ แต่เราตกลงกันแล้วไง ถ้าให้แต่งงานกับหมวยอะเรื่องกิจแม่จะไม่ว่า
ไหนแกบอกแม่ว่าแกรักหมวยไง เลือกสักทีสิ แกแต่งงานแล้วนะ
ขอเวลาไอ้หน่อยนะแม่ กิจเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วหมวยผิดอะไรอ่ะ
ฉันไม่รู้จะตกใจอะไรก่อนดีอะ
ใช่ เขาเป็นไบเซ็กชวลอะ
แล้วเขาไม่เคยบอกแกมาก่อนเหรอ
เขาบอกนะว่าเขารักฉัน
จัดการเองแล้วกัน
ไอ้หลอกหมวยทำไมอ่ะ ไอ้หลอกหมวยทำไม
หมวยฟังไอ้ก่อน หมวย
ทำไมอะ
ไอ้ไม่ได้หลอก ไอ้รักหมวยจริงๆ
แม่เขาขอไว้เรื่องแต่งงาน ก็ลองเปิดใจคบผู้หญิงดู แล้วเขาก็เลือกฉัน เขารักได้ทั้งชายแล้วก็หญิง เขาบอกว่าการแต่งงานของเขาอ่ะมันเกิดจากความตั้งใจไม่ได้ถูกบังคับ
แล้วกิจล่ะ
ไอบอกว่าตกลงกับกิจแล้ว กิจเองก็รับได้
ที่เขาแต่งงานกับแกอะเขาอยากให้แม่พอใจ แล้วเขาจะได้มีอิสระกับกิจหรือเปล่า
ฉันไม่รู้ว่าเขาเชื่อได้ไหม แต่ว่าบางทีฉันก็คิดแบบแกนะ แล้วที่ผ่านมาฉันก็สัมผัสได้ว่าเขาก็รักฉันเหมือนกันจริงๆ ไอไม่เคยทำให้ฉันเสียใจเลย
มันก็ไม่ถูกปะวะ ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องเพศนะ ฉันเข้าใจเรื่องรสนิยมความหลากหลายอะ แต่ฉันไม่เห็นด้วย เรื่องที่เขามีใครแล้วก็มาแต่งงานกับแกเนี่ย
ใช่ ฉันก็คิดแบบนั้นนะ แต่ฉันก็ไม่ได้รังเกียจว่าใครเป็นอะไร แต่ใช่ว่าฉันจะยอมรับที่สามีของฉันเป็นแบบนั้น อย่างเขาก็ยังคบกันอยู่ด้วยอะ
ฉันเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมแกถึงอยากหย่า เป็นใครอ่ะก็ทนไม่ได้หรอก
ตอนนี้ฉันสับสนว่ะ
เพราะแกก็รักเขาใช่ไหมล่ะ
แม่ แม่ช่วยพูดให้หน่อยนะครับ
แม่รู้ว่าหมวยช็อกแต่แม่ก็อยากให้หมวยรู้นะว่าไอ้อะเขารักหมวยจริงๆ
คนเรา จะรักคนสองคนพร้อมกันได้เหรอคะแม่
ที่ไอ้เขาเลือกแต่งงานกับหมวยเพราะเขารักหมวยจริงๆ
แต่หมวยรับไม่ได้ค่ะแม่
แล้วหมวยรักไอ้ไหมล่ะลูก
ถ้าบอกว่ารัก ก็ต้องรับให้ได้เหรอคะ
อยู่กับแม่กับไอ้นะ แม่สัญญาว่าจะให้หมวยทุกอย่าง ยิ่งถ้าหมวยมีหลานทุกอย่างก็จะเป็นของลูกไอซ์ อดทนให้แม่หน่อยนะ แม่สัญญาจะตอบแทนหมวยอย่างคุ้มค่า จริงถ้าหมวยมีหลานให้แม่ แม่จะกำจัดผู้ชายคนนั้นให้เอง นะลูกนะ
ผมได้ข่าวว่าคนเตรียมบำรุงจะมีลูก ผมเลยซื้อพวกสมุนไพรมาให้ครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ ร้านจากหมอยาเลย ช่วยกระตุ้นการมีลูกได้
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับแม่ แม่ครับ ผมซื้อขนมไทยมาให้แม่ด้วยนะครับ อยู่ในตู้เย็น
อืมขอบใจนะแล้วนี่จะมารับไอซ์ไปไหนล่ะ
วันนี้มีนัดรวมรุ่นเพื่อมอปลายครับแม่
แล้วหมวยไม่ไปด้วยเหรอลูกเดี๋ยวแม่ต้องออกไปข้างนอกเหมือนกันนะ
วันนี้หนูก็มีนัดกับมะเดื่อเหมือนกันนะคะแม่
จ้ะลูก
เสร็จแล้วขอโทษที่ให้รอนานนะกิจ
ไม่เป็นไร ไปกันเลยไหม
หมวยอย่ารีบกลับนะ บ๊ายบายมาเดือ ไปครับแม่อย่าให้ไปส่งแต่ไปรถกิจเขานะครับ
ได้แม่นั่งหลังนะ หมวยจะออกจากบ้านล็อกบ้านด้วยนะลูก
ค่ะแม่
แกจะอยู่แบบนี้จริงดิ
ก็ลองมาสองเดือนแล้วนะ ก็อยู่ได้อะ
นี่ตกลงจะไม่หย่ากันแล้วใช่ไหม แน่ใจแล้วเหรอว่าจะรับได้อ่ะ
รับไม่ได้ว่ะ ฉันยอมรับนะ ที่ตอนนั้นฉันตัดสินใจอยู่ต่อ เพราะว่าเงินล้วนๆ แต่สุดท้ายฉันก็ไม่ได้มีความสุขอยู่ดี มีเงินซื้อทุกอย่าง แต่ซื้อความสบายใจไม่ได้เลย ยิ่งฉันเห็นกิจอ่ะ ฉันก็ยิ่งอึดอัด
เขาก็ดูใจดีกับแกอยู่นะ
เขาก็รู้เรื่องแล้วแหละว่าฉันรู้อ่ะ
และพวกเขายังไม่รู้ใช่ไหม ว่าแกคุยเรื่องนี้กับฉันอะ ฉันถามจริงๆเหอะ แล้วแกกับไอซ์จะมีลูกด้วยกันจริงๆเหรอ
ฉันไม่ได้มีอะไรกับเขาเลยมาเดือ
แล้วเขาไม่ว่าอะไรแกเหรอ ที่ไม่ยอมมีอะไรกับเขาอะ
ฉันพยายามแล้ว แต่พอคิดว่า เขายังมีอีกคนแถมเป็นผู้ชาย ลำบากใจอ่ะ ถึงเขาจะบอกว่าป้องกันไว้ก่อน ฉันก็ไม่เอา ฉันรู้แล้วนะ ว่าเงินมันซื้อความรักไม่ได้ ฉันรักเขาไม่ลงแล้วอ่ะ ที่ฉันฝืนอยู่ ก็เพราะว่าคำขอของแม่เขา แล้วก็เงินที่เขาให้มา
ฉันเห็นแกอดทนมาถึงทุกวันเนี้ย ฉันก็นึกว่าแกรับได้แล้ว พูดยากนะ แต่ดูเหมือนไอซ์อะเขาก็ยังรักแกอยู่
เขายังรักฉันจริงเหรอ แล้วทำไมเขาไม่เลือกล่ะ
หมวย แม่บอกว่าอยากให้เรามีหลานแล้วนะ หมวย
ไอ้หมวยฝืนไม่ได้จริงๆอ่ะ หมวยขอโทษ
แต่ไอรู้สึกกับหมวยจริงๆนะ
รู้สึก รู้สึกอะไรอ่ะ รู้สึกรักเหรอ แล้วทำไมไม่เลือกหมวยคนเดียวอ่ะ หมวยไม่ได้รังเกียจไอนะที่ไอเป็นแบบนี้ แต่หมวยแค่รับไม่ได้ที่ไอเก็บไว้ทั้งสองคน
ไอเลือกไม่ได้หมวย ไอก็รักกิจเหมือนกัน หมวยเข้าใจไอนะ เพราะกิจเขาก็เข้าใจเรื่องนี้
ทำไมไอต้องให้หมวยอยู่ในสถานะที่ไม่มีทางเลือกแบบนี้อ่ะ หมวยรู้นะว่าไอยังรักกิจอยู่ แล้วรักมากกว่าหมวยด้วย หมวยรู้นะว่าไอรักหมวย หมวยรู้สึกได้ แต่ว่าตอนเนี้ยหมวยไม่ได้รักไอแล้ว
หมวย หมวยอยากได้อะไรอ่ะ บอกไอได้นะ ไอทำไม่ได้ทุกอย่างเลยอ่ะ แค่ยอมมีลูกกับไอ
หมวยยอมรับนะ ว่าตอนแรกหมวยเห็นแก่เงิน ไอกับแม่ก็ดีกับหมวยมาก แต่หมวยก็อยากมีครอบครัวแบบที่หมวยต้องการ ไม่ใช่แบบนี้
หมวยอยากให้ลูกหมวย มีพ่อที่พร้อมจะมีแม่แค่คนเดียว
งั้นให้ไอเลิกกับกิจเลยไหม ไอยอมเลิกให้ก็ได้
ไม่ต้องหรอก ขอเวลาให้หมวยนะไอซ์เดี๋ยวหมวยคุยกับแม่ให้เอง ไอซ์ก็ควรเลือกทางที่มีความสุขนะ
เออเดี๋ยวก่อนสิหมวย หมวย
ไม่ได้นะหมวย จะหย่าจริงๆเหรอ แม่บอกแล้วไง อยากได้อะไรให้บอกแม่
หมวย กิจเลิกกับไอซ์ให้ก็ได้นะ แต่หมวยอะอย่าเลิกกับไอซ์เลย
เพราะแกเรื่องถึงวุ่นวายขนาดนี้
อย่าโทษใครเลยค่ะเรื่องนี้ หมวยเข้าใจทุกคน หมวยรู้ว่าไอซ์ก็รักหมวย แล้วไอซ์ก็รักกิจด้วย หมวยเข้าใจกิจที่ยอมให้ไอซ์มีหมวย เพราะว่ากิจก็รักไอซ์เหมือนกัน แล้วหมวยก็เข้าใจแม่นะ ที่อยากให้ลูกมีครอบครัวที่สมบูรณ์ แล้วก็มีหลานให้ แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจหมวยด้วย ตอนนี้หมวยไม่ได้รักไอแล้วค่ะ หมวยไม่โกรธหรอกที่ทุกอย่างเป็นแบบนี้ แต่การพยายามยอมรับในตัวตนคนอื่น มันก็ทำให้หมวยไม่มีความสุขเหมือนกัน
ไอขอโทษนะหมวย ที่ทำให้เรื่องมันเป็นแบบนี้
เปลี่ยนคำขอโทษเป็นใบหย่าแทนได้ไหม ไม่ต้องโทษตัวเองนะ ฉันรู้ว่าคุณรักแล้วก็หวังดีกับไอซ์จริงๆ ถึงยอมทำขนาดนี้ ต้องยอมรับนะ ว่าคุณเองก็เห็นแก่ตัว คุณไม่น่าดึงฉันเข้ามาในชีวิตเลยอะทั้งๆที่คุณเองก็มีกิจอยู่
เป็นพ่อแม่เองแหละ ที่ไม่ยอมรับกิจ แม่บอกกับไอซ์ว่าแม่อยากมีหลาน อยากให้เขามีครอบครัวที่ดี เขาก็เลยเปิดใจไปลองคบกับหมวยดู แม่เป็นคนบอกให้ไอซ์ปิดบังเรื่องนี้ เพราะไม่อยากให้หมวยมารับรู้อะไรด้วย
ที่ไอเลิกรักหมวย เพราะมันจะทำให้ไอมีกิจได้ ถ้าหมวยแต่งงานกับไอซ์แล้วเรามีลูกกันได้อะแม่ก็จะยอมรับข้อเสนอที่ให้มีกิจอยู่ แต่ไอก็ยืนยันว่าไอรักหมวยจริงๆ และไอก็รู้สึกว่าไอไม่ได้คิดผิดเลยอะที่แต่งงานกับหมวย
แม่คะ สองคนนี้เขารักกันจริงๆนะคะ เปิดใจแล้วก็เปิดโอกาสให้เขาเถอะค่ะ เราไปหย่ากันนะ
แกนี่ก็ดีเนาะยอมเลิกกับสามีให้ไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นอ่ะ
ถึงไม่รักกันแล้ว ฉันกับไอซ์ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นี่
เอาหมวย
สวัสดีค่ะแม่
อ้าวมาเดือหมวยสวัสดี
ตั้งแต่ได้กิจมาดูแลแม่ก็สบายขึ้นเหมือนกัน
ได้ยินแบบนี้หมวยก็สบายใจค่ะ หมวยบอกแล้วว่ากิจเขาเป็นคนดี
ก่อนหน้านี้แม่ทำเรื่องวุ่นวายไปตั้งเท่าไหร่ ต้องขอบใจหมวยที่เตือนสติแม่
หนูเองก็ต้องชื่นชมนะคะที่คุณป้าเปิดใจยอมรับได้ขนาดนี้
ก็ดีนะเหมือนมีลูกชายเพิ่มอีกคนหนึ่ง ยังไงก็ขอบใจหมวยนะที่ยังมาเยี่ยมเยียนกันแล้วก็ดีใจที่ยังเป็นเพื่อนกับไอซ์ได้
ทุกคนครับมากินข้าวกัน
นะคะแม่ นี่ของฝาก
ใจนะ